วิโรจน์บอกว่ามือที่มองไม่เห็น นะฮะ จริงๆแล้ว มือที่มองไม่เห็นนี่ไงเห็นแล้วไงบิ๊กจิ๋วนี่ไง สิ่งที่ตามมาก็คือคนที่เสียผลประโยชน์คือใครคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือพิธากับพวก ของก้าวไกล นะครับจึงมุ่งในการโจมตีสวตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่คราวนี้มาบอกให้สวโหวตไปล็อบบี้ไปเจรจาสวสิ่งเหล่านี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองนะตอนนี้ก็มีการเดินสายของก้าวไกลโดยเฉพาะพิธาประกาศชัดเจนจะไม่กินแห้วนะแสดงความคิดเห็นแล้วก็ปลุกประชาชนในพื้นที่ต่างๆนะครับอ้างว่าเป็นการขอบคุณประชาชนในพื้นที่และวางเป้าหมายเดินเข้าสู่กรุงเทพมหานคร แล้วก็มีคนไปให้การสนับสนุนเป็นจำนวนมาก
ภารกิจที่สำคัญและยิ่งใหญ่ มากกว่านี้คือการส่งทีมพิธาเป็นนายก วันนี้ค่ะหมิวเชื่อว่าความหวังของทุกคนเหมือนเทียนหนึ่งเล่ม พวกเราได้จุดเทียน ต่อเทียนแห่งความหวัง ต่อแสงแห่งความหวัง รวมกันเป็นแรงเทียน ที่เริ่มจะเข้ามาขับไล่อำนาจมืด เข้ามาขับไล่อำนาจเผด็จการ แต่คนที่ต้องถือเทียนนำพวกเราไป จะต้องเป็นตัวแทนของพวกเรา จะต้องเป็นคนที่แบกความฝัน แบกความหวัง แบกอนาคตของประเทศไทย การเป็นคนคนนี้ได้ไม่ง่ายเลยค่ะ และในวันนี้หมิวเชื่อว่าทุกท่านที่มาตากฝนที่มายืนอยู่ตรงนี้ ทุกคน อยากส่งพลังบวก อยากส่งแรงใจ อยากส่งกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายที่จะแบกความหวังของพวกเรา ผู้ชายที่จะแบกความฝันของพวกเรา และผู้ชายที่จะเป็นคนนำอนาคตของประเทศ
สิ่งที่พิธาทำน่าสนใจสื่อมวลชนไปตั้งคำถามว่าต้องการปลุกระดมหรือเปล่าก่อนหน้านี้ นายพลด้อมส้ม นะฮะก็ออกมายืนยันว่าถ้าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็จะจัดม็อบขึ้นมาคราวนี้จะเหมือนม็อบมือถือ นะฮะก็จะไม่มีแกนนำใครเป็นแกนนำก็จะมีการออกมาเคลื่อนไหว นะครับต่อต้านจะมีการสไตร์หยุดงานเหมือนปี 2535 คือพฤษภาธมิฬตอนนั้นก็ตายกันหลายหมื่นคนนะครับในการแย่งชิงอำนาจ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือพิธาบอกมีเสียง376เสียงเรียบร้อยก้าวไกลก็ปราศัยส่งข่าวไปทั่วมีเสียงแล้ว376เสียง ล่าสุดวิโรจน์ ลัคนาอดิศร ปรากฏว่าสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ เรื่องมาเคลียร์บาย ซิโร มนะฮะทาง มติชนทีวีนะฮะในหนึ่งในนั้นก็สิโรมกลามไพบูลย์ถามว่าทำไมก้าวไกลมั่นใจขนาดที่ว่าจะได้เสียง นายกรัฐมนตรีให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ วิโรจน์จับโป๊ะเลยฮะปรากฏว่าบอกว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าจะชนะแต่มั่นใจว่าหลักการของรัฐสภา จะได้รับการ ทำรงรักษาไว้ในคราวนี้เพราะสวหลายท่านชัดเจนว่าไม่ได้ชื่นชมพรรคก้าวไกลแต่จะเลือกยกมือให้ เพราะเคารพเสียงประชาชนรักษาหลักการรัฐสภา นะครับเขาบอกว่าณวันนี้ ถ้าไม่มีมือที่มองไม่เห็น นะฮะไม่มีอำนาจมืดของกลุ่มอำนาจเก่าที่ยังหวง ไปดำเนินการที่ไม่เหมาะสมกับสวเชื่อว่า13กรกฎาคมนี้ พิธาจะรับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย แต่ถ้ามีอุบัติเหตุ ต้องมาจากอำนาจนอกระบบและขบวนการอำนาจเก่า ที่ไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติ วันนี้คงจับโป๊ะได้แล้วนะฮะผมพูดมาตลอดเสียงไม่ถึง นะฮะ376อ่ะโม้กันทุกวันเลย ถึงเรียบร้อยเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน วันนี้วิโรจน์ออกมายอมรับเสียงไม่ถึง นะครับพอเสียงไม่ถึงปุ๊บวิโรจน์ก็โทษว่าถ้าแพ้เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของอำนาจมืด มือที่มองไม่เห็น นะอำนาจเก่า โยนไปนู่นเลย นะฮะแต่ปรากฏว่า แก๊งดอมส้มพากันขนไปหาพลเอกชวลิตนะมือที่มองไม่เห็นนะฮะมือมืด นะฮะบุคคล ที่ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมา ก็ไปโจมตีทหารมาเป็นเผด็จการ ก็ไปขอพลเอกชวลิต พลเอกชวลิตก็ไปเจรจาทางลับรับปากเจรจานี่ไงมือที่มองไม่เห็นของจริง นะครับเอาละที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคงเป็นคำตอบนะวิโรจน์ยอมรับเองเสียงไม่ถึงนะและอ้างว่าเป็นประชาธิปไตยอ้างหลักการโน่นนี่นั่นสวเขาออกมาตอบโต้แล้วไม่จริงเขาไม่เคยพูด นะฮะว่าเป็นแบบนั้น และอีกอย่างเป็นเรื่องของเอกสิทธิ์ ของสวบางคนก็สนับสนุนบางคนก็ไม่สนับสนุน นะฮะก็มีรายงานว่าลูกน้องบางคนของพลเอกชวลิต นะที่เคยทำงานให้ นะฮะก็จะโหวตให้ ปรากฏว่ายังไงก็พลเอกชวลิตไปเจรจาให้เนี่ยมือที่มองไม่เห็นของจริง นะครับเริ่มมองเห็นแล้วว่าใครคือมือที่มองไม่เห็น อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ เขาไม่ได้พูดความจริง นะครับที่ผ่านมาโอ้ยเสียงพอแล้วโน่นนี่นั่นทำไมฮะในเชิงกลยุทธ์ทางถ้าเสียงพอไม่ต้องปลุกประชาชนนี่ ตอนนี้เสียงไม่พอก็เลยไปหลอกประชาชนเป็นพื้นที่ต่างๆเพื่ออะไรเสียงไม่พอปุ๊บก็ จะลุกฮือขึ้นมานะเพื่อดำเนินการ นะครับเต็มรูปแบบ นะซึ่งการดำเนินการเต็มรูปแบบเนี่ย ก็จะมีการเคลื่อนไหวสไตรค์หยุดงาน นะเกิดขึ้น เอาละเรื่องนี้จับตามองให้ดีแต่ทราบว่าจนถึงขณะนี้เสียงยังไม่พอ การโหวตวันที่13เขาก็เตรียมต่อวันที่19จาก19เขาจะไป20ต่อนั่นหมายความว่าจะโหวตพิธา3ยกเลยถ้าไม่ได้ทั้ง3ยก ก็พิธาก็จบกันนะซึ่งตอนนี้ ทักษิณก็เร่งเกมเพื่อให้จบพิธาภายในเดือนกรกฎาคมให้ได้ ไปปลายเดือน กรกฎาคมก็จะได้เป็นทีของเพื่อไทย ตอนนี้ เขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมมาเยอะละ ซึ่งก็มีรายงานนะบอกว่ามีการเตรียมสวไว้อย่างน้อย20คนนะเพื่อจะโหวตให้ทางฝั่งเพื่อไทย นะเป็นนายกรัฐมนตรีก็น่าจะเป็นเศรษฐาหรืออุ๊งอิ๊งตอนนี้เขาพยายามเซฟอุ๊งอิ๊งแต่ที่สุดของมันก็คือว่าทักษิณก็ต้องการให้ลูกของตัวเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ที่มันจับโป๊ะได้วันนี้นะครับก็คือว่าสรุปเสียงของก้าวไกล ยังไม่ถึงพอที่จะให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีพิธาบอกจะไม่กินแห้วพยายามสร้างความหวัง เชิงกลยุทธ์ทางการเมืองและหวังว่าประชาชนจะมาช่วย เพื่อแย่งชิงอำนาจ วิโรจน์บอกว่ามือที่มองไม่เห็น นะฮะ จริงๆแล้ว มือที่มองไม่เห็นนี่ไงเห็นแล้วไงบิ๊กจิ๋วนี่ไง สิ่งที่ตามมาก็คือคนที่เสียผลประโยชน์คือใครคนที่เสียผลประโยชน์ก็คือพิธากับพวก ของก้าวไกล นะครับจึงมุ่งในการโจมตีสวตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาแต่คราวนี้มาบอกให้สวโหวตไปล็อบบี้ไปเจรจาสวสิ่งเหล่านี้หุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นเกมนี้ผมเรียนแล้วไงฮะ หลังเลือกตั้ง จะบีบหัวใจแต่พิสูจน์คนดีขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน